เอาละเจ้าหลานชายมาในเรื่อง แกจงไปเป็นทหารเรือเพื่อรวบรวมลูกแก้วมังกรให้ครบ7ลูก แล้วขอพรให้แกเป็นสุดยอดโฮคาเงะจากนั้นก็ลงลิ้นชักโต๊ะเพื่อย้อนเวลาไปก่อนที่ครอบครัวทันจิโร่จะโดนฆ่าและขอร้องให้ทันจิโร่ถ่ายทอดอัตลักษณ์ Ten for One แล้วใช้พลังนั้นไปปล้นธนาคารเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ให้กับครอบครัวของเราซะ พูดเชี่ยอะไรปูปัดปืนกลเจ็ตยางยืด หมัดยางยืดเลดฮอก เฮ้น่าเกลียดจงมาเป็นโปเกมอนของฉันซะด้วยพลังแห่ง กูกลับมาล้างแค้นแล้วไปเลยโปเกมอน ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ฉันแล้วเนี่ย นี่ฉันเกิดใหม่เป็นสลามแล้วเหรอเนี่ย ไปเลยสไตล์ของฉัน เอ้ยผิดตัวไปเลยสตาร์แพลตินัม คาเม คาเม ฮ่า ที่นี่คือ Fairy Tail ไม่ใช่กิลแต่เป็นครอบครัว มัดเหล็กมังกรอัศนี Starburst Stream เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกไม่เร็วเลย มันต้องอันนี้ นี่คือการล้างแค้นของมันจิไคมันเป็นความเผ็ดของไมเก ฉันจะปกป้องไมกี้เองเพราะฉันคือทาจิมิเอ้ย ทาคิมิคิมิโนโตะหยุดพักโฆษณาสักครู่คุณผู้ชมสามารถส่ง SSF มาที่ 011-025-0101 อย่าโทรมานะเพราะโทรไม่ติด ที่นี่คือสถานที่เกิดเหตุถ้าวิเคราะห์จากสภาพแวดล้อมแล้วมีผู้เสียชีวิตอยู่บนกำแพง กำแพงถูกทำลาย มีอาวุธน่าสงสัยที่ตกอยู่บนพื้น อย่างนี้นี่เองไขคดีนี้ได้แล้วสรุปคือการฆ่าตัวตาย ปานวาลีรูปแบบที่3กระแสน้ำไล่ล้ำ โดราเอมอนโอ้โหว่าไงโนบิตะนี่เสียงมึงเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยมีของพิเศษอะไรที่ทำให้ตัวเล็กลงไหมอ่ะ นี่เลยไฟฉายขยายส่วน ม่อนกูว่ามันไม่ใช่นะ